สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ของลุงช่างและป้าแปลงผักทุกคนค่ะ เราเป็น เอฟ ซี ของลุงลุงช่างกับป้าแปลงผัก ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เกิดเรื่องขึ้นมา คนที่กระตือรือร้น พยายามที่จะช่วยชีวิตของตัวเองเนี่ย ให้รอดพ้นจากกฎหมาย ให้รอดพ้นจากการที่ถูกใส่ร้ายป้ายสี เราควรที่จะขอบคุณใครมากที่สุดค่ะ จากชีวิตบ้านๆบ้านนอก สองคนผัวเมียที่เรารักและก็นับถือเขามาทุกวันนี้ คนที่มาเกาะแสงเขา คนที่มาหาผลประโยชน์จากเขา มีใครบ้างคะ ที่เข้าใจความรู้สึกของเขาสองคน ถามหน่อยสิ มีแต่คนเหยียบย่ำเขา น้อยใจอะไรก็เหยียบย่ำเขา ไม่พอใจก็เหยียบย่ำประชดประชันเขา เขาก็คือลุงกับป้า นะคะ ผู้ที่มีพระคุณกับเราทุกคน ยูพูยูทูบเบอร์ ที่เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะลุง ถูกไหมคะ เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ทุกคนที่เกิดมาได้ มีช่อง มีคนติดตามมากมาย เพราะ เอฟ ซี ของลุงช่างและป้าแปลงผัก จริงหรือไม่ สิ่งที่นางฟ้าพูด เรื่องเด็กเสียชีวิตมาสี่ปีแล้ว คือนางฟ้างงเฉยๆว่า หลายๆคนที่ออกไปแล้วเนี่ย พยายามที่จะมาสร้างกระแส ไม่รู้สินะ ความคิดของเราว่า ทำไมต้องมาขอบคุณณเวลานี้ด้วย เพื่ออะไรจุดประสงค์ จุดประสงค์คือประชด ประชัน หรือยังไง อย่ามาว่านางฟ้านะด่ากลับนะ บอกไว้ก่อน แต่ในสายตาที่เราเห็นมันเป็นแบบนั้น สิ่งดีๆของพวกเขาก็มีเยอะ เราไม่ว่า เราคอวยอยู่แล้ว แต่บางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้องให้เกียรติเขาบ้าง พวกคุณหลายๆคนเนี่ย ที่ออกกันไปแล้ว หรือไม่ชอบขี้หน้าลุงกับป้าเนี่ย ก็ควรจะให้เกียรติเขาบ้างจริงไหม พวกคุณก็ใช้ชีวิตกับเขามาไม่ใช่หรอ อยู่กับเขามา เขาถูกกระทำย่ำยีมาตลอด ถูกด่ามาระยะเวลาสี่ปี ดูโดนอีพวกที่ อยู่ฝ่ายของอีขี้เหร่ด่ากระทำย่ำยีขนาดไหน พอป้าออกมาขอบคุณมีประเด็น ออกมาดราม่า หาว่าเสแสร้งบ้างอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง เอาตรงๆเลยนะ ถ้าเราเป็น เอฟ ซี ของป้ากับลุงเนี่ย เราจะเข้าใจความรู้สึกของป้ากับลุงนะ ที่ป้าออกมาขอบคุณเนี่ย ขอบคุณที่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ ขอบคุณชีวิตของลุงกับป้าถึงเป็นแบบนี้ ขอบคุณชีวิตต้องมาเดินตามรอยคุกรอยตาราง ขอบคุณมาก ชีวิตเขาไม่จำเป็นต้องรวยหรอก แต่เขาอยากอยู่กับครอบครัวม่อม่อแม่แม่ ไม่ใช่มาถูกคดีความแบบนี้ หมาตัวไหนมั่งมันจะชอบแบบนี้อ่ะกูถามหน่อยสิ คือเราไม่อยากพูดอ่ะ คือทุกคนที่ไม่เข้าใจอ่ะทุกคนที่เอาแต่ใจตัวเองเอาแต่ยอดวิวยอดไลค์เอาแต่ความรู้สึกของตัวเองอ่ะแต่เคยเอาความรู้สึกของลุงกับป้าปะไม่มีอ่ะ เอาแต่ความรู้สึกของตัวเองตัวเองเจ็บตัวเองถูกกระทำย่ำยีแต่มึงเข้าใจความรู้สึกของเขาสองคนไหม เฮ้ยยี่สิบปีนะเว้ย ไม่ใช่สามปีไม่ใช่หนึ่งปี ยังไม่รู้เลยว่าชีวิตต้องโดนประหารชีวิตหรือเปล่า แต่พวกมึงก็ทำกันแบบนี้ ไม่รู้สิสำหรับตัวดิฉันเองสำหรับตัวนางฟ้าเองทัวร์จะมาลงก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะ แต่เราพูดความจริงค่ะ เราอยู่กับเขามาเรารู้เขาจะเป็นคนอย่างไงก็แล้วแต่ แต่เราต้องพูดความจริงเราต้องเอาความจริงสิตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนพวกคุณเนี่ยเกาะกระแสลุงมาถึงทุกวันนี้ลุงไปขอร้องพวกคุณมาอยู่กับเขาไหม พวกคุณมาอยู่กับเขาเอง มาทำให้เขาไว้ใจเชื่อใจ แล้วพวกคุณก็มาทิ่มหลังเขาแบบนี้ ตบท้ายขอบคุณน้องเสียชีวิตเนี่ยนะ มันเกินไปค่ะเกินเลเวลไปด้วย กูแม่งโคตรสงสารลุงกับป้าเลยว่ะ ขนาดกูไม่ได้ทำชีวิตเขานะทุกวันเนี้ยกูทำชีวิตอย่างอื่นแต่ความรู้สึกกูก็มีเขามีบุญคุณกับกูให้ช่องกูให้ เอฟ ซี กู กูไม่ได้ทำรายได้กูไม่ได้สร้างรายได้ กูจะสร้างก็ได้ไม่สร้างก็ได้แต่กูยังไม่สร้างอ่ะ กูอยู่แบบเนี้ยกูก็โอเคกูมีงานมีการทำ แต่กูเข้าใจความรู้สึกของป้ากับลุงว่ะ กูเข้าใจว่ะ เอาตรงๆอ่ะ กูโคตรสงสารลุงกับป้าเลยอ่ะ มีแต่คนทรยศ ทิ่มหลัง <laughs> ไม่รู้เพื่ออะไรวะ แม่งก็ได้กันทุกอย่างได้กันทุกคนน่ะ ได้กันแล้วก็จากไปจากไปด้วยการทิ่มไม่พอใจในบางอย่าง แต่ก็โกรธเขาเกลียดเขา นิดๆหน่อยๆก็เกลียดเขา ไม่รู้ สำหรับเราเองนะ บุญคุณ ต้องทดแทน ไม่รู้สิ ความคิดคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถูกไหม เอฟ ซี แต่ความคิดของเราเป็นแบบนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ไหน อยู่บนโลกไหน แต่บุญคุณเนี่ย เป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เขาให้อะไรเราบ้าง ลุงช่างกับป้าแปลงผักให้อะไรเราบ้าง ต้องคิดตรงนี้ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่พอใจเขาแต่คุณก็ต้องปล่อยวางคุณก็ต้อง แยกแยะสิคะ คิดแต่เรื่องดีๆ ที่เขาทำให้กับพวกคุณน่ะ แค่นั้นเอง อย่าไปทำร้ายเลย ที่เขาติดคดีมาทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะอะไร ถามแค่นี้ แต่พวกคุณไปลุมขอบคุณขอบคุณขอบคุณมันไม่ได้เสียหายหรอกคำว่าขอบคุณน้องที่เสียชีวิตไปแล้วมันไม่ได้เสียหายเลยนะ มันเป็นสิ่งดี แต่ใจลุงกับป้าล่ะ พวกคุณเคยเข้าใจความรู้สึกของเขาบ้างวะ กูถามแค่นี้แหละ กูไม่อยากพูดมากหรอก